ม33 ม39 ม40 ล่าสุด 28 29 ตุลาคม 64 มีโอนเงิน 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท ตามเลขบัตรประชาชน ดูเลยมีคุณไหม วันที่ 28 29 ตุลาคม 64 ครับ จะมีการโอนเงินนะฮะ หลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้เงินไม่ว่าจะม33 ม39 ม40 ครับ จะมีการโอนเงินใน 2 วันนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีพูด การโอนเงินตรงนี้นะครับ เคยพูดไปอยู่นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวมาทบทวนกันหน่อยนะครับ ว่าสำหรับหลายท่านเนี่ย ที่ อาจจะ ต้องทบทวนกันนะครับ ให้เตือนกันจะได้ไม่ลืมกันนะครับ คนที่จะได้เงินในครั้งนี้ครับ จะเป็นใครบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันที่ 28 29 ตุลาคม 64 นะครับ เรามาดูกันว่าใครได้เท่าไหร่นะครับม33 ได้ 2,500 บาท ม39 ได้ 5,000 ม40 ได้ 5,000 นะครับแล้วจะแบ่งไปอีกนะฮะสำหรับม33 ม39 ม40 นะครับ ที่จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะถ้าเกิดว่าใครจะได้ 2 เดือนก็คือต้องเป็น 10 ต้องเป็น 10 บวก 3 จังหวัดนะครับ จะได้ 2 เดือน 16 จังหวัดเนี่ยจะได้ 1 เดือนนะครับ ซึ่งถ้าได้ 2 เดือนคือจะได้ 10,000 บาท พอ33 ได้ 2 เดือนก็ได้ 5,000 บาท อันนี้ก็คือท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าใครจะได้ในวันเหล่านี้บ้างนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวดูกันไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับม33 39 40 นะครับ คนที่จะได้เงินในครั้งนี้คือกลุ่ม ผมจะตั้งชื่ออันนี้เขาทางประกันสังคมเขาตั้งชื่อมันเลยครับ กลุ่ม ตกหล่น กลุ่มตกหล่นในที่นี้ครับ ความหมายของกลุ่มนี้ก็คือ กลุ่มที่ผมคร่าวๆเลยกลุ่มที่ไม่ได้เงินตามเวลานะครับโอเค กลุ่มที่ไม่ได้เงินตามเวลาคือกลุ่มตกหล่น ที่รอบเวลาที่เขาจ่ายเงินตามปกตินะครับเขาก็จะจ่ายกลุ่มนี้เนี่ยทุกวัน พฤหัส กับศุกร์ ถ้าคุณหยิบปฏิทินดูตอนนี้ครับ คุณจะค้นพบว่าวันที่ 28 คือวันพฤหัสนะครับ 28 คือพฤหัส 29 คือวันศุกร์ นั่นเองครับ ดังนั้น 28 กับ 29 นี้ก็จะมีหลายคนที่จะได้เงินนะครับ ซึ่งรายละเอียดครับ คนที่จะได้เงินในครั้งนี้ครับ จะต้องเป็นคนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ ถ้าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ คุณจะไม่ได้เงินนะครับ คุณต้องตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ คุณถึงจะ ได้เงินนะครับ นี่ก็คือ ข้อมูลสำคัญนะครับที่ สำคัญมากๆเลยที่หลายท่านต้องทราบกันนะครับสำหรับ นี้นะฮะเรื่องราวตรงนี้นะครับ ไม่พอครับสำหรับคนที่ได้รับเงิน ท่านจะได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ คุณต้องมีอีกข้อหนึ่งคือ เรื่องของการผูก พร้อมเพย์ กับบัตรประชาชน 5 วันนะครับ คือต้องผูก 5 วัน 5 วันก่อนวันที่ 28 กับ 29 จะดูยังไงคุณนับไป 28 ครับ ก็ลบไป 5 วัน 28ลบ5ก็เท่ากับคุณต้องผูกพร้อมเพย์ ประมาณ22นะครับ22หรือ23 29ก็ประมาณ21หรือ22นะครับ อันนี้ก็คือวันที่ที่คุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนถ้าคุณไม่ผูกตามเวลานั้นนะฮะ เขาจะนับว่าคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ตามเวลาที่กำหนด คุณจะได้ในพฤหัสกับศุกร์ของอาทิตย์ถัดไปนะครับซึ่งการจ่ายเนี่ยไม่ได้มีจ่ายเฉพาะตุลาคม64นะครับอันนี้ผมพูดภายในเดือนตุลาก่อนให้คุณได้เข้าใจเห็นภาพใกล้ๆจริงแล้วเนี่ยการจ่ายจะมีไปเรื่อยๆจนถึง31ธันวาคม64แล้วจะจ่ายครบทุกคนแต่สำคัญคนที่จะได้เงินครับจะต้องตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะฮะถ้าใครตรวจสอบสิทธิ์แล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์ ให้คิดไปเลยนะครับว่าคุณจะยังไม่ได้เงินในตอนนี้นะฮะ ซึ่งจะได้เงินตอนไหนคุณจะต้องรอข้อมูลของคุณครับเปลี่ยนจากไม่ได้รับสิทธิ์มาเป็นได้รับสิทธิ์ซึ่งมันง่ายมากเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า จะ คือหลักๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปลายเดือนตุลาครับจะมีการเปลี่ยนข้อมูลจากคนที่ไม่รับสิทธิ์และได้รับสิทธิ์นะครับแต่คุณต้องทบทวนสิทธิ์ก่อนนะ ใครไม่ได้ทบทวนสิทธิ์ต้องไปทบทวนสิทธิ์นะครับวิธีการทบทวนสิทธิ์เนี่ยสามารถทำได้หลังวิดีโอนี้เลยโดย ทบทวนสิทธิ์สามารถทำได้ถึง31ตุลาคม64นะครับถ้าเอาจริงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะครับก็คือถึงแค่วันที่29ตุลานะครับเพราะว่า30กับ31เนี่ย คือ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งก็ดูนะครับว่า จะได้ไม่ได้แนะนำครับถ้าเกิดใครยังไม่ทบทวนสิทธิ์ รีบไปทำเลยนะฮะยังมีเวลาเหลืออีกนะฮะและเหลือเวลาน้อยลงทุกทีด้วยครับ แล้วต่อมาครับเรื่องเพิ่มเติมก็คือเรื่องการจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายตามไหนครับก็จะจ่ายตามเลขบัตรประชาชนนะครับจากน้อย ไปมากนะครับ เลขบัตรประชาชนน้อยนะครับจะได้ก่อนเช่น10เงี้ยจะได้ก่อน มากนี่ก็คือ89อะไรอย่างนี้นะฮะ10 11 15อะไรอย่างนี้นะฮะ18 19อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เรียงลงไปนะครับ20นะฮะ30 40อะไรนะได้จนถึงเลขท้ายเลขก่อนก็จะได้ก่อนและจ่ายไปเรื่อยๆจนถึงเลขท้ายนะครับนี่คือการจ่ายเงินของม33 39 40นะครับที่จะมีโอนเงินตามเลขบัตรประชาชนก็เป็นประมาณนี้ตามนี้เลยนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุด ที่ผมมาฝากทุกท่านกันครับสำหรับหลายท่านที่กำลังรอเงินอยู่นะครับนี่ก็คือ วันที่ที่คุณจะได้เงินสำหรับม33 39 40นะครับ ถ้าคุณติดตามช่องผมนะครับผมก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เพิ่มเติมมาบอกแล้วมาแนะนำนะครับให้กับคุณเพิ่มเติมเรื่อยๆอยู่ตลอดนะครับยังไงก็ติดตามช่องผมเอาไว้ครับผมมีเรื่องราวดีๆให้คุณตลอดและไม่พอครับถ้าคุณอยากจะได้เนื้อหาประมาณไหนเพิ่มเติมอีก คุณสามารถร่วมนะครับ ออกแบบเนื้อหาให้กับผมได้นะโดย คุณสามารถพิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือกดชื่อคลิปนี้แล้วแอดไลน์มานะครับแล้วมาบอกความแนะนำของคุณว่าอยากจะให้สอนเรื่องนี้เพิ่มอยากจะให้สอนเรื่องนั้นเพิ่มนะครับผมก็ทำตามคำแนะนำหลายท่านไปหลายคนนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กัน หลายคลิปเลยนะที่ได้ทำไปนะครับ ก็ไม่แน่ว่าคุณจะเป็นคนส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาช่องของเราไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับคุณก็คือผู้ชมที่ คอยติดตามกันมาตลอดนะครับผมก็คอยช่วยนำเสนอความต้องการที่คุณต้องการนะครับช่วยให้กับคุณได้สิ่งที่คุณต้องการนะครับอันนี้ก็คือหน้าที่ของผมที่ผมช่วยคุณนะฮะ ต้องการอะไรก็บอกผมมาได้ครับผมพร้อมที่จะทำคลิปช่วยสอนบอก แก้ไขทำให้ดีขึ้นนะครับพัฒนาต่อยอด ให้กับคุณอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนติดตามรับชมมาตลอดถ้าคุณอยากจะดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำเอาไว้จริงๆก็ไม่เก่ามันก็คลิปใหม่เยอะครับเนื้อหามันยังทันสมัยสดใหม่อยู่เลย ยังสามารถใช้ได้ในปัจจุบันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแอปหาคู่นู่นนี่นั่นนะครับทำเอาไว้เยอะแอดไลน์ของผมได้เลยโดยกดที่นี้แอดไลน์คุณจะค้นพบว่ามีคลิปต่างๆที่ คุณสามารถเรียนรู้ได้เป็นความรู้ที่ เหมาะสมนะครับในยุคออนไลน์ยุคนี้มากเลยนะครับในการทำเงินในโลกออนไลน์รวมถึงการซื้อของในโลกออนไลน์หลักแล้วเนี่ย จะเป็นการใช้เครื่องมือต่างๆในโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะซื้อของออนไลน์นะครับ Shopee Lazada นะ JD Central หรืออะไรก็แล้วแต่ มีจัดทำไว้ให้คุณอย่างสม่ำเสมอครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ตามรับชมมาตลอดนะครับวันนี้เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณจากหัวใจขอบคุณจริงๆ ไปก่อนครับดูแลสุขภาพรักษาตัวเองรักษาสุขภาพคนรอบตัวด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ